สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้ น้องต้นตาลมากินข้าวกับแม่ ก็เลย เล่นด้วยเลย น้อง <laughs> พี่เคียวเพชรก็อยากจะเล่นด้วยกับเพื่อนเพื่อนมาหอมหอมหอมเพื่อน สวัสดีครับหนูสวัสดีท่านผู้ชมนะ เป็นต้นตาลผมชื่อต้นตาลครับ อันนี้เขาก็จะสนิทเนาะเขาก็จะให้จับ ไม่เหมือนตัวเทาเทาที่คล้ายๆพี่เคียวเพชร เขาจะไม่ให้จับ <laughs> เพื่อน เพื่อนมาเหรอหนูดีใจอ่ะ <laughs> ดูดิเพื่อนนั่งตักนี่ดูเพื่อนนั่งตักพี่นี่ <laughs> ต้นตาลคนนิ่มๆวันนี้พี่เคียวเพชรก็โดนอาบน้ำ <laughs> คนนี้เที่ยวนอกบ้าน เนาะ ไปเล่นกับเพื่อนปะ หนึ่งก็อยากจะเล่นอยากจะเล่นนะนะ โอ้โอ้โอ้หนูไม่ต้องกลัว หนู อยากเล่นกับเขานะอันนี้ ไปไหนกันนะตามตู้กันต้อยๆกินข้าวไง เล่นกับเพื่อนดีๆอ่ะ แม่ไปแล้วไงเนาะ เออ ใส่รองเท้ากลับด้วยเดี๋ยวเปื้อนเท้า พี่ต้นตาลพี่ต้นตาลมากินข้าวเย็นกัน แม่น้อยของพี่อ๋ออ๋อ แก เอาอุ้มนะอุ้มนะอุ้มนะ แม่นี่ไงอยากจะเล่นกับเพื่อน คนหนูนิ่มนิ่ม คนหนูนิ่มนิ่ม เกาหน่อยเกาพุงเกาพุงหน่อยเกาพุงหน่อยเกาพุงหน่อยเร็ว อึบอึบอึบเกาพุง พี่เขาจะเล่นด้วยกันหนู เพื่อนจะเล่นด้วย จักกู้จักกู้ ใครวะเจ๊ ต้นตาลของพี่ เขี้ยวเพชรของพี่ต้นตาลของพี่เขี้ยวเพชรก็ของพี่ นอนพุง ดูรุ่นเดียวกันเลยดูเป๊ะเลย ดูรุ่นเดียวกันเลยเท่ากันเลย ลูกหมา ยิ้มมาอย่าง ยิ้มอย่าง ยิ้มไหมน้องยิ้มไหม น้องยิ้มไหม พี่เขา แม่เนาะนุ่นตักพี่ไปละ เพื่อนหนุนอยู่ เขี้ยวเพชรงี่เง่าเขี้ยวเพชรจะดีปะ แบ่งข้าวเพื่อนกินเนาะ อุ้ยพี่ เดี๋ยวมา อันยังจุ๊บจู อุ้ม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  อุ้มอุ้มไปไป โอเค อึ๊บ แต่น้องเขาก็มากินข้าวกันนะคะ วันนี้ตอนเย็นแล้วมืดๆแล้ว โอเคค่ะก็เดี๋ยวให้น้องเขากลับบ้าน รถก็วิ่งกันเร็วเหลือเกิน ไปเดี๋ยวพี่ไปเปิดประตูฮะหนู เปิดให้น้องเขากลับบ้านกันนะคะพี่ต้นตาลกลับบ้านแล้ว กลับบ้านนะหนูกลับดีๆอ่ะ หนูป่ะ หมอน้อยของพี่แม่ยังรออยู่แม่เหมียวรออยู่ รู้ด้วยนะว่าก่อนเปิดตรงนี้ อ่ะเปิดตู้ไป ไปกลับบ้าน อ่ะเจ๊อ้าวแม่ยังเข้าอยู่หนูจะไปป่ะเนี่ย หนูไม่ต้องออกเข้ามาจะมา เหมียว แม่หนูมาเนี่ยหนูจะไปไหนอ่ะ แม่เหมียวมากินข้าวต่อ ลูกไปละ ดูแสบแสบอยู่เช็ดเท้าด้วยนะผ้าหนูเช็ดเท้าด้วย ต้นตาลไปกินข้าวข้างนอก โอเคค่ะ ดีน้องๆเขามากินข้าวเย็นกัน หนูมานี่มา พี่เพชรจะออกอาบน้ำแล้วห้ามออก นานนานนานแกล้งพี่เขา ไงล่ะ ไปไปไปหนูแม่ลูกหนูรออยู่ข้างนอกไป กลับละไปสวัสดีท่านผู้ชมนะนี่แมว โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมช่องเมนูแมวนะคะ สวัสดีเด็กๆค่ะมากินข้าวเย็นกับพี่เขี้ยวเพชรเขาก็เลยสนุกดีใจเนาะ ต้นตาลก็ออกไปข้างนอก แสบนี่ก็ดีใจเดี๋ยวโอ เค เลย สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่นี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ